บ้านวัยรุ่นสองพันห้าครับ
โอ
โอ้้
ตายแล้ว
อันนี้รถหัวหน้าแก๊งเหรอพี่อันนี้รถหัวหน้าแก๊งเหรอ
อืม
<laughs> อันนี้รถรองหัวหน้าแก๊ง โอ้ โอ้ เดี๋ยวลองมาเทียบความแตกต่างกันนะอย่างแรกที่เห็นเลยกล่องกล่องพี่ชูกับกล่องพี่เอ็กเหมือนกันไหม เอ้ยกล่องเหมือนกันเนาะของพี่ชูกับพี่เอ็ก อืม อันนี้มันคนละตัวกันไงพี่กล่องมันก็เลยไม่เหมือนกัน เนี่ย อันนี้มันเป็นกล่องสองปลั๊กของพี่เป็นกล่องปลั๊กเดียว อืม แต่เครื่องอ่ะเหมือนกันครับ แต่กล่องไม่เหมือน เครื่องเหมือนกันไหม เฮ้ยทำไมระบายไออันนี้มาเนาะ มันไปมีมีออกมีอันนั้นเนาะเนี่ย ดูอ่ะ
ดักน้ำมันไง
เออนั่นแหละดักเข้าคืน เอ้านี่แล้วก็
เออตัวกรองเฉยๆ
ฮะ
มันเป็นตัวกรองน้ำมัน
เออ ระบายเข้าคืน
เครื่องสี่ เจ เค หนึ่งเหมือนกัน
นี่ของเดิมเทเลยมั้ง
นี่ของติดตัวรถอ่ะ
ติดรถ
ก็ทนนะเนาะ
อืม
มันบูทไม่เยอะไงพี่
อืม
คันนี้น่าจะบูทประมาณยี่ไม่ถึงยี่สิบหรอกสิบยี่สิบเลย ดูไปแล้วนะ
แกไม่ค่อยได้อัดด้วยเลย
อืมอาจจน
อุ้ย
ตอนที่ล้อเดิมผมอาจจน
ถ้าอัดบ่อยๆทุกวันมันก็พูด เรียบร้อย
อยู่ได้ไหม
<laughs> เฮ้ยแต่ดูคันนี้ เอโฟมอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีปอด วัยรุ่นสองพันห้า
มาว่างก่อนนะไม่มีอยู่กัน
บ้านสองพันห้าครับ
ไปไหนก็ได้เลย
จะถ่ายรูปคนก็ถ่ายเยอะ
เขาเขาถ่ายหมดแล้วเราเราถ่ายก็
อืม
ไม่เคยดู
โอ้อันนี้ อันนี้ก็สองพันห้าเหมือนกันครับ แต่อันนี้คือ สเต็ป เอ่อ สเต็ปนี้จะเบิ้ลตัดสับระเบิดได้ทุกวันนะครับ อ๋อพี่ชู ของพี่เอ็กยังไม่มีลูกยางตรงนี้เลย ทำไมไม่ดังวะเนาะ เนี่ยลูกยางคอมแอร์ ดูอะ ไม่มี นี่ เห็นไหม ไม่ดังเนาะทำไมไม่ดังหรือว่ามันขึ้นสนิมจนมันล็อกแล้ว
เออ
เนาะ แปลกใช่ปะ สงสัยขึ้นสนิมจนมันล็อกมันไม่ดังแล้ว ไม่ดัง ใช่ไหม ไม่ดังใช่
มันรวมอยู่
หลวมแต่มันแต่มันไม่ดังเหมือนของพี่
รวม อืม
อันนี้เอาชุด อี จี อาร์ ออกเลยนะครับแบบนี้ต้องอุดสายน้ำ
ของแท้
อืม คันนี้จะแต่งสไตล์แบบ สไตล์ ใช้งานแบบชีวิตประจำวันเลยนะครับขนของอะไร คันนี้ คันนี้จะแต่งแบบสไตล์แอบแอบซิ่งแอบซิ่งนี่แต่ว่าใช้งานได้แอบซิ่ง คันนี้โอ้สไตล์แบบซิ่งเลยขับเล่นครับ ใช้งานไม่ได้ครับเออคัสซีเดี๋ยวเดี๋ยวเผามันจะล้าว
นี่ถ้า
ตึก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 
เข้าอะไรเข้าอะไรไม่ได้เลยนะ
เข้าอะไรเข้าโบเข้าอะไรว้าถ้าเท่าแก่รถนี้ขนน้ำมันไปโบโคตรยอมเลย ต้องเอาแมคโครดึงฝาท้ายออกจากโบน้อง ดูครับคันนี้คือแบบสเต็ปแบบซิ่งจ๋าเลยแบบใช้งานไม่ได้ครับขับเล่นได้อย่างเดียวครับขับถ่ายคลิปอะไรได้แต่
แต่
ขนของไม่ได้ครับ
แต่แต่งทรงนี้ก็สวยดีมีล้อเดิมนะ
อืม
ดูว่าฝุ่น
สวย ดูได้
นี่แหละถ้าถ้าไม่ค่อยได้ขับยิ่งจะสวยเลยเนาะสีมันจะไม่ซีด
โอ้ไปเมื่อกี้ก็ลืมซื้อไอ้ตัวนู้นไว้
ฮะตัวไหน
นี่
ตัวครอบ
ครับ
อ๋อครอบ
รถรถสามคันนี่แม็กไม่เหมือนกันนะ
อืม มันก็อันนี้จะเป็นคนละทรงกันทั้งหมดเลย ของพี่ชูจะเป็นแบบทรงแบบยังไงอะแบบ แบบมันก็ซิ่งมันก็ไม่ซิ่งอ่ะมันใช้งานมันก็ไม่ใช้งานมันก็แอบซิ่ง
รถหลังถนน
แต่ของพี่เอ็กก็คือแบบใช้งานแบบชีวิตประจำวันก็คือแบบเหมือนยีราฟยีราฟแคะครับแบบ แบบไปลุยลุยได้หมดอ่ะ แต่คันนี้เป็นแบบทรงซิ่งซิ่งครับแบบ ใช้งานชีวิตประจำวันไม่ได้เลย อย่าหาทำนะครับ ถ้าจะเอาไปขนของอะไรนี่แต่เอาไปซื้อเหล้าได้ครับเอาไปขนลังเบียร์ได้ครับแต่ว่า <laughs> ถ้า ถ้าไปขนปุ๋ยขนของอะไรเหมือนพี่เอ็กไปตลาดไม่ได้ครับ โอ้โห เบรกไม่ได้
รวน
เออแต่อันนี้คนละตัวหมดเลยเนาะ ตัวตัวพี่เอ็กมันมันมันเป็นตัวต่ำกว่าของพี่ชูใช่ไหม
ตัวเดียวกัน
ไม่หมายถึงแบบเนี่ยดูอะของพี่ชูมันจะมีแบบชุดเลสข้างในอะไรแบบเนี่ย
มันมันปีไง
เนี่ยกระจังเนี่ยไม่เหมือนกันกระจังข้างล่าง
ใช่มันปีอันนั้นปีศูนย์แปดเป็นจังเป็นอย่างนั้น
อืม แต่ว่าเป็นคนแต่ว่าเป็นตัวเดียวกันวะ เป็นตัวอะไรนี่มันคือตัวอะไร
อยากเข้าได้
ตัวเดียวกันแต่แต่มันคนละปีหัวปีหัวปีท้ายปี
โกซีรีส์วะ ตัวอะไร อันนี้มันโกซีรีส์หรืออะไร
ก็อ่านข้างๆว่า S S L X
ไม่ชื่อเขาเรียกกันอ่ะพี่ชูตอนพี่ออกมันคือตัวอะไร
ไหน
เนี่ย ตัวอะไร
ยึดอะไร
แพลตินัมบ่
แพลตินัม
เออแพลตินัมเนี่ยสองคันเนี่ยแพลตินัมอันนี้อะไรโกซีรีส์ เนี่ยหลายคนบอกว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่โกซีรีส์นะ เอ้ยตัวเนี้ยมันไม่ใช่เออแต่ตามจริงอ่ะกระจังหน้า ตัวเนี้ยมันแปลงนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูคอนโซลคอนโซลมันเป็นมันไม่ใช่คอนโซลวงกลมเนาะ ถ้าโกซีรีส์มันจะเป็นคอนโซลเอ้ยเออแพลตินัมมันเป็นคอนโซลวงกลมแต่เนี่ยเป็นโกซีรีส์มันเป็นคอนโซลแบบ
ไปมาไป
เหลี่ยมๆอ่ะ
พูดไปพูดมามันเริ่มร้อน
เออนั่นแหละโกซีรีส์
วกมาที่เดิม
โลกมัน
ดูแต่เสาอากาศก็รู้แล้วนี่ เสาตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับแต่ถ้าพวกนั้นอยู่ตรงกลาง
นะ เลี้ยงเหล้า
โอ้ย
โอ้ยดีนะ
รอตังค่านี่อยู่นะถ้าไม่ได้เดี๋ยว ถอดยางเส้นหนึ่งพอแล้วสองเส้นนะครับ
ไม่คือสั่งเอา ไม่เอา แต่เรามีจับ
เดือนนี้ต้อง save เงินจริงๆอ่ะผมก็อยากได้รถอยู่นะแต่ว่ามันต้อง save เงินเพราะว่า
เราไปเช็คได้
ถ้าเกิดเขาเอารถดัมขึ้นมา
นะครับ
เออ ผมจะไม่มีงานนะครับต้องถ่ายคลิปนี่แหละต้อง save เงินไว้เผื่อเราจำเป็นแบบ เติมน้ำมันรถอะไรอย่างงี้หรือว่าใช้จ่ายกินอะไรเงี้ย ตามในใจตอนเนี้ยคือแบบ อยากได้มากไว้ขับมันไว้เนาะ มันสะดวกอ่ะมีรถยนต์เนี่ยเนี่ยหน้าฝนอย่างเงี้ย ถ้าออกมอไซค์จบเลยออกรถยนต์ดีกว่า หน้าแล้งค่อยออกจักรยาน อืม
อะไรของมันเนี่ย
<laughs> เฮ้ยแต่ทำไมโอ้รู้แล้วว่าทำไมห้องเครื่องมันใหม่ๆ ก็ตอนที่ชนเปลี่ยนใหม่ไง เนี่ยเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนชุดเนี่ยมันแตก เนี่ยชุดพวกเนี่ย
เชฟน่าจะเปลี่ยนกรองเติมน้ำมันอะไรหมดแล้ว
อืม แล้วก็พวกแบบหม้อน้ำอะไรเนาะดินมันเข้าไปอุดแล้วมันอันนี้ไง โอ้ก็ว่าอยู่ว่าทำไมห้องเครื่องมันใหม่กว่าพวกพี่ชูพี่อะไรวะ
ก็เหมือนรถใหม่เลย
อืม
ก็ทำขนาดนั้น
แต่นี่เขาเรียกว่ากระจังหน้าของตัวอะไรใครรู้บ้างครับตอบหน่อย คอมเมนต์ตอบหน่อยแต่ไฟนี่มันเหมือนแบบตัวธรรมดาเนาะ เนี่ยไฟหลอดธรรมดา
อันนี้มันของโกซีรีส์นะใช่ไหม มันจะมีโกซีรีส์หลังหลังไอ้ตัวนี้
อืม
มันจะเป็นโกซีรีส์แต่อันนี้มันไม่ใช่โกซีรีส์
ภายในก็แตกต่างกันแค่คอนโซลนอกนั้นก็เหมือนกันหมด
ใช่ไหม
ไม่แตกต่างกันแค่ช่อง A อ่ะมันก็ใส่ช่อง A ของพวกพี่ได้ไม่ใช่ปะ
ยัง
ใส่ได้ตัว
ยัง ยังดี
เฮ้ยใส่ได้ มันเหมือนเหลี่ยมเหมือนกันเลย ใส่ได้ไหม
ได้หมดเลย
อืม แต่ ความแตกต่างหลักๆที่เห็นเลยนะครับก็คือ โอ้โห สีครับนี่ อันนี้มันเป็นเอ่อสี limited จากเอ่อ
ไฟตัวนี้มันไม่ติดเนาะติดไหมเนี่ย
เอ่ออิสุ ไหน นี่นะ
เออ
ติด หรือว่าเขาไม่ได้ต่อแต่ก่อนมันติดเป็นสีฟ้าน่ะ
ใช่ไหม
อืมไฟหลีมันจะเป็นสีฟ้าตรงเนี้ย เนี่ย จำได้ แต่ก่อนถ้ารถใครเข้าบ่อถ้าตรงเนี้ยเป็นสีฟ้าแสดงว่ารถเท่าแก่ ตอนนานมาแล้ว เนี่ยเอาขาเนี่ยออกตัดออกอะแล้วมันจะบินได้เลยแล้วก็กระจกแตก
เรียบร้อย
<laughs> จะได้ใส่กระจกใหม่ แบบใส่เป็นแบบอะไรนะ ที่อื่นจะใส่หมุดๆอะอะไรนะ อะคริลิกเออใส่อะคริลิกไล่เบาพี่ไล่เบา <laughs>
หนึ่งใน
<laughs> อันนี้ พูดแต่ผม ผมอยากผมอยากแบบถ้าผมออกรถผมอยากให้ช่างเก่งมาแบบทำเหมือนคันนี้ให้เลยแบบ พวกแบบล้างอะไรอย่างนี้เนาะมัน
ก็น้ำยานั่นเอง
ไม่แบบล้างข้างในเลยอ่ะแบบถอดออกมา ถอดวาล์วถอดอะไรออกมาทำใหม่หมดเลย
มาดูรถของพี่เอกว่ะ
อืม
แล้วเขาลงมาเนี่ย
ของพี่ยังไม่ได้ทำไงแต่เนี่ยถ้าทำปุ๊บเสียงมันจะนิ่มเหมือนคันนี้เลย
เนี่ยเราพี่เก่ง
คันเนี้ยเสียงนิ่มมากเลย
พี่เก่งลงมาจับ
นั่นแหละ
เปลี่ยน
น่าจะแบบต้องตั้งงบเลยเนาะว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าผมทำผมน่าจะแบบถอดถอดพวกคอไอดีอะไรมาล้างพวกเนี่ย
ต้องถอดออกมาล้าง
ล้างหมดเลยเพราะว่ารถใช้งานมาอู้เป็นสิบปีแล้วเนาะ
โอ้รถเกิดตั้งแต่ปีไหน
เนาะ
เคยได้
มันก็แบบมันก็อันนี้แหละ มันก็ต้องแบบมีคราบเขม่าอะไร
มันไม่อยู่ มันไม่อยู่กับเรา
หรือว่าคราบน้ำมันเครื่องครับ แต่พวกเครื่องเยิ้มอะไรนี้มันก็เป็นเรื่องปกติมันอยู่ที่การดูแลน้ำมันเครื่องอะไรของเราครับ
ผมเคยแกะใหม่ๆพี่ผมมีบอกอะผมล้างรถทีไร ใหม่ๆแล้วออกรถมามันก็แบบ
ของพี่เอ็ก
ไม่เลยเอาออกมาล้าง
แตกต่างกันไม่มากนะสำหรับเครื่อง เนี่ยถ้าสงสัยแต่ ทำไมตรงคอมแอร์มันถึงไม่มีลูกยางนะมันไม่ดัง แต่สามคันนี้ถือว่าแบบสภาพผ่านเลยสวยนะครับ ดูอ่ะผมบอกให้ถอดออกอ่ะมันเริ่มกัดแล้วนะนี่
การ
เนี่ยดูเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับสีมันพองแล้วเนี่ย ต้องรีบถอดนะแม็กไลเนอร์ นี่อันนี้ยังมีลูกยางเลย ไม่พี่จริง
เรียบมันขาด
มันไม่มันทำไมมันไม่ดังอ่ะ
ไม่ดัง
เนาะแปลกอ่ะ
แต่แอร์ก็เย็นปกติ ใช่ตลอด
แปลกนั่นแหละแปลก โอเคครับ
ทุกทีมันต้องดังแก๊ก
มันต้องดัง
เวลาเวลามันเวลาคอมแอร์มันทำงาน
เปิดแอร์อ่ะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วัยรุ่นสองพันห้า ทีมงานสองพันห้าครับ เนี่ยไฟท้ายก็แตกต่างนะจะบอกให้
ของเองอีกคันหนึ่งไงนนท์
ฮะ
ของเองอีกคันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรออนุมัติจากท่านใหญ่ครับ ถ้าถ้าถ้ามาขาวขายออกเราก็น่าจะได้มีเออเออได้เข้าร่วมแก๊งวัยรุ่นสองพันห้าอยู่นะครับ <laughs> อันนี้เออ
เฉพาะเดือนนี้
เออ ผู้คิดค้นนะครับผู้คิดค้นวัยรุ่นสองพันห้านะครับ
อ่าตังค์นะ ยืมตังค์
ออกรถซิ่งคันแรกมาเลยครับในบ้าน
สองร้อย
ฮะ
ตังค์สองร้อย
เอาไปทำอะไร
ไปซื้ออะไรมากิน
พี่ไม่ซื้อหรอ
ไม่มี
ทำไมถึงไม่โอนเอา
โอ้หมดแล้วให้ช่างเจเมื่อกี้สุดท้ายเลย
โอนหมดแล้วเกลี้ยงแล้วที่ร้านยันเจ
โอ
สี่ร้อ้ย
ในบัญชีก็มีเป็นหมื่นเนาะ ดูบ้านนี้มีอีซูกี่คันนะครับ หนึ่งสองสาม เดก้าสี่ร็อกกี้ห้าหกอู้ หกคัน โอ้เจ็ดอันนี้ก็น่าจะอีซูหรือเปล่า
ไม่อยากให้กินนาที
โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มีคนแบบเริ่มแบบ ไม่อยากให้ถ่ายนะครับ